ส่องฟอร์มอุซเบกิสถาน คู่แข่งตบสาวไทย ยู สิบแปด ศึกชิงแชมป์เอเชีย avc สองพันยี่สิบสี่ สนามนครปฐมส่องฟอร์มคู่แข่งของตบสาวไทยรายต่อไปคืออุซเบกิสถาน เป็นการแข่งขันระหว่างอุซเบกิสถานซึ่งอยู่ในชุดขาว และมาเก๊าซึ่งอยู่ในชุดเขียว อุซเบกิสถานเล่นได้ดีทั้งลูกตบ ลูกเสิร์ฟ และลูกบล็อก แต่ดูเหมือนว่าฟอร์มไม่ค่อยแน่นอน มาเก๊าชนะในเซตที่ สอง และสู้ได้ดีในเซตที่ สี่ ทำแต้มได้สูง ผลการแข่งขันอุซเบกิสถานชนะไป สามต่อ หนึ่ง เซต ยี่สิบห้า สิบสอง สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เจ็ด และ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ทีมชาติไทยเจอกับมาเก๊าชนะไป สาม เซตรวด ชนิดแต้มขาดแต้มห่าง ยี่สิบห้า เจ็ด ยี่สิบห้า สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า สิบสาม แต่ก็ไม่ควรประมาทคู่แข่ง ชุดใหญ่ตบสาวจีนยังชนะตุรกีมาแล้ว ชมเชียร์ตบสาวไทยเจออุซเบกิสถาน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้